หกราศีได้โชคลาภก้อนโต สิบหก ธันวาคมนี้ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องอาจารย์เกตเทวาครับ คลิปนี้ครับเราก็จะมาดูกันเลยนะครับว่าหกราศีนี้จะได้แก่ราศีอะไรกันบ้างนะครับ อ่าแต่ก็ต้องบอกนะครับว่าใช้ดาวจรในการทำนายเป็นหลักนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับที่ลัคนาราศีตุลครับ ตอนนี้นะครับเรามีดาวอังคาร ดาวการเงินเราเลยนะครับ เป็นเกษตราธิบดี และเทวีโชคครับโอ้โหเทวีโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจศักดิ์ดุจพระราชาราชินี ไม่ต้องซื้อหาก็มาเองนะครับ บวกกับดาวอาทิตย์ครับ ก็มาจากเรือนลาภะมาอยู่ในเรือนการเงินอีกครับโอ้เพราะนั้นอันนี้ชัดมากเลยนะครับ เพราะนั้นก็ยินดีด้วยนะครับ กับชาวลัคนาราศีตุล ต่อมาครับเป็นลัคนาราศีพิจิกครับ ดาวอังคารดาวประจำตัวโคจรเป็นเทวีโชคครับ บวกกับดาวพุธเจ้าเรือนลาภะครับมาในเรือนการเงินเราครับ โอ้โหนี่ก็เป็นอีกดวงหนึ่งราศีหนึ่งที่ดีใช้ได้เลยนะครับ เน้นเสี่ยงกับผู้หญิงได้เลยนะครับ ต่อไปครับเป็นลัคนาราศีธนูครับ ก็ดูสิครับ ดาวเสาร์ดาวการเงินก็เป็นเกษตราธิบดีแถมมีดาวศุกร์ครับ มาจากเรือนลาภะด้วยได้เทวีโชคเช่นเดียวกันนะครับ มาลอยอยู่ในเรือนการเงินครับ อันนี้ดีแท้อย่างแน่นอนนะครับ ตรงนี้ ต่อไปครับเป็นลัคนาราศีมังกรครับ ดาวอังคารครับเป็นเกษตราธิบดีและเทวีโชคในเรือนลาภะครับ เพราะฉะนั้นเสี่ยงกับผู้หญิงนะครับ เป็นอย่างดีครับ จะมีมุมที่จะถูกได้รางวัลก้อนใหญ่ก้อนโตครับผม ต่อไปครับเป็นลัคนาราศีกุมครับ ก็มีดาวพฤหัสมาทับลัคนานะ ดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะและกระดุมพระการเงินเลยนะครับ ทับตัวเราเลยนะ บวกก็มีดาวพุธครับ มาลอยอยู่ในเรือนโชคลาภด้วยนะ ดาวพุธมาจากเรือนปุตตะ ปุตตะ แปลว่าได้มาจากเด็ก มาจากคนอายุน้อยกว่าหรือลูกให้นะครับ อ่า ไปคุยกับลูกได้เลยนะครับ จะมีมุมดีๆ และดาวพุธมาจากเรือนมรณะครับ ก็เสี่ยงกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศครับ รอบๆเอเชียได้หมดนะครับ ฮานอยมาเลเวียดนามเขมรอะไรแบบนี้นะครับ และสุดท้ายครับ ลัคนาราศีมีนครับ ดาวการเงินครับ เป็นเกษตราธิบดีและเทวีโชคอยู่ในภพสุภาครับ คือดาวอังคาร บวกกับดาวเสาร์ก็เป็นเกษตราธิบดีในภพลาภะ เห็นไหมยังลอยอยู่ และมีดาวศุกร์ครับลอยมาเป็นเทวีโชคในเรือนลาภะ มาจากเรือนสหัชชะแปลว่าได้จากเพื่อน ได้จากการเดินทางเจรจาติดต่อนะครับ และดาวศุกร์ยังมาจากเรือนมรณะด้วยนะ ก็เสี่ยงกับ ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศด้วยนะครับ ก็จะดีมากๆเลยนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับหกราศีนี้นะครับ ถ้าใครเสี่ยงโชคแล้วถูกนะครับก็มาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ จะได้ร่วมแสดงความยินดีนะครับ ตรงนี้แล้วก็มาฟังกันเยอะๆได้เลยนะครับ อ่าและถ้าใครฟังแล้วถูกใจครับอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งและกดแชร์นะครับ เพราะอาจารย์จะส่งแบบนี้ครับไปฟังก่อนรู้ก่อนนะครับ ว่าจะมีโชคก็จัดการก่อนได้เลยครับ ก็รวยก่อน มีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนครับ ติดตามได้เลยนะ แล้วก่อนจากกันไปครับ อาจารย์มีภาพดวงชะตาส่วนบุคคลสวยๆเลยนะครับ เป็นของเราเองครับไม่ซ้ำใครครับ และดีมีไว้ดีอย่างไรครับ และมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับ ยิ่งสวดยิ่งหนุนดวงประสบความสำเร็จครับ มีสีมงคลครับ แต่ละคนจะได้สีไม่เหมือนกันได้สีอะไรไปไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันครับสำเร็จสมปรารถนาครับ รู้ลัคนาเกิดรู้ธาตุรู้ฤกษ์สู่ความมั่นคงครับ และบันทึกภาพไว้ในโทรศัพท์มือถือได้นะครับ เวลาไปทำบุญที่ไหนเขียนตัวเลขเขียนดวงดาวแบบนี้ได้เลยนะครับ รูปดวงนะครับ แล้วไปทำบุญนะครับ จะสำเร็จผลเร็วขึ้น สุดท้ายครับปริ้นภาพนี้ไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ครับนะจะเหมือนมีเทวดานะครับ มาคุ้มครองเราตลอดเวลาดวงแข็งเลยนะครับ ตรงนี้ ดีขนาดนี้ครับบูชาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับ ทักว่าสั่งภาพดวงนะครับใน ไลน์ Official อาจารย์เกตเทวานั่นเองนะครับ รีบทำให้ได้เลยนะครับ และท่านใดครับอยากให้อาจารย์เกตเทวาดูดวงเป็นการส่วนตัวครับยินดีครับเพราะดูดวงแม่นๆต้องดูดาวพื้นดวงสิบดวงบวกดาวจรอีกสิบดวงครับจะแม่นยำมากจะบอกได้หมดว่าเมื่อไหร่ยังไงและต้องแก้แบบไหนนะครับ แล้วดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาได้อะไรบ้างต้องทำเช่นไรตามนี้ได้เลยครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไร เก็บแบบไหนดี ปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดี งานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่า ช่วยวางแผนธุรกิจ เปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับ เราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากัน เนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหน และมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดี มีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลง จะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหน จะไปต่อหรือพอแค่นี้ และเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูก บริวารโชคลาภดีไหมนะครับ สุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับ ครอบครัว บ้าน รถ เดินทางเพื่อนฝูงต่างๆ ดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้ และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับ เรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าสนใจก็นี่เลยครับ สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ค่าครูเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพียงเท่านั้นครับ ประสบการณ์เรียกว่าเกือบ สิบ ปีนะครับ เพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับ มั่นใจได้เลยนะครับ สนใจก็แอดไลน์นี่ครับ แอดไซน์เกรทเทวาหกห้า ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ เราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับ ทายกันแบบเนื้อเนื้อเน้นๆ ตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับ อย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับ ควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับ เรากำลังอยู่ในภาวะที่ สบายๆกลางๆนะครับมาดูเลยครับเราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับอาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง แอดไลน์ แอดไซน์ เกรทเทวาหกห้านะครับแล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับเมื่อเข้าใจแล้วนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับแล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับว่าสะดวกช่วงไหนถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับแล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและ สั่นกระดิ่งนะครับเพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนครับและพบกันครับอาจารย์เกรทเทวา